สวัสดีครับ พบกันกับช่องทีมงานช้างป่าครับ อ่าบรรยากาศนะครับยามเช้าๆนะครับพาคุณตาแก้ว อ่ามา กินน้ำนะครับ มาทานน้ำกินน้ำกันนะครับ ก่อนที่จะ ให้ ทานหญ้าให้กินหญ้านะครับ ก็ต้องกินน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญ กับทุกชีวิตนะครับ ตอนเช้านะครับ ต้องให้ได้กินน้ำกินท่านะครับ ผม เพื่อที่จะ ได้ให้อ่าอ้วนๆท้วนๆสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าต้องบำรุงนะครับเนาะบำรุงนะครับ เพราะว่าคุณตาก็เป็นคนแก่นะครับ เป็นคนแก่ คนแก่อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่อ่า อายุเยอะนะครับ อายุก็อ่า ประมาณเกือบเจ็ดสิบปีนะครับ ประมาณเกือบเจ็ดสิบปีนะครับ อยู่ราวอ่ารุ่นราวคราวเดียวกันกับ ตาเวชยันนะครับ รุ่นราวคราวเดียวกันกับตาเวชยัน เพราะว่า ดูจากอ่าที่ มีประสบการณ์จากช้างนะครับดูดูดูมาก็อ่า ผมว่าน่าจะอายุอ่า รุ่นราวคราวเดียวกันเวชยันก็ หกสิบเก้าปีแล้วนะครับ เกือบเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ ก็ราวนั้นนะครับเนี่ยนี่ก็ว่าเกือบเจ็ดสิบเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ดูจากสถานการณ์ดูจากท่าทางแล้วก็ ตานี่ก็ อายุเยอะนะครับ แต่แต่แต่สำคัญนะครับ ฟันเขายังดีนะครับ ฟันของคุณตายังดีนะครับ อ่าเพราะว่า
ไปถูแล้ว
ฟันของคุณตายังดีอ่า
ถูไป
เพราะว่าดูจากมูลดูจากอะไรเวลาคุณตาถ่ายมูลขับมูลออกมานะครับ ไปดูแล้วมูลยังละเอียดเหมือนกับช้างน้อยอยู่เลยนะครับ
ถูไป
ยังละเอียดยัง
ถู
อ่าดูละเอียดนะครับ แต่ถ้าเป็นช้างชราช้างเก่นะครับ อ่าเวลาเขาขับถ่ายมูลออกมานะครับ จะไม่ละเอียดนะครับ จะเป็นอ่ามูลก็คือมูลเลยนะครับ จะเป็นอ่าสมมติว่าทานอ่ากล้วยนะครับ ทานกล้วยลงไป ก็จะออกมาเป็นกล้วยนะครับอ่า แต่สำหรับอ่าช้าง อ่ายังไม่รุ่นนะครับ ทานกล้วยลงไปก็ระบบย่อยสลายก็จะย่อยออกมาได้ดีนะครับ สำหรับช้างชราก็ทานกล้วยลงไปก็จะยังออกมา เป็นกล้วยนะครับ แต่ของคุณตาเนี่ยไม่ใช่นะครับ ทานกล้วยออกไปเอ่อทานกล้วยเข้าไปก็เวลาขับถ่ายออกมาก็อ่า ยังละเอียดอยู่นะครับ ยังละเอียดอยู่ก็แสดงว่าอ่า ฟันคุณตาอย่างดีนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณตาตอนนี้จะไม่ค่อยเลือกอาหารเหมือนกับพลายเวชยันต์นะครับ อ่าสังเกตตอนนี้นะครับ อาบน้ำให้ก็จะคันนะครับอ่าเขาก็จะถู ขี้ไคลขัดขี้ไคลเองนะครับ เราไม่ต้องไปขัดให้เขานะครับ เพราะว่ามีต้นไม้อยู่ข้างๆนะครับ ก็ให้คุณตาได้ถูได้ขัดขี้ไคลเองนะครับ ผมอ่า ขัดขี้ไคลเองเลยนะครับ ว่าเขาคันเขาก็จะถูเขาก็จะขัดเองเขา เราก็ไม่ต้องไปขัดให้นะครับ อ่าถ้าตามอ่าแขนตาม
โอ้ย
ถ้าตามขาตามอะไรอ่า
โอ้ย
เราก็ค่อยขัดนะครับ
โอ้ยดูดิ
อย่างว่านะครับ คนเราเนาะเหมือนคนนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเริ่มชราก็ผมก็เริ่มไม่ค่อยงอกเร็วนะครับ อ่าอย่างเส้นขนขนหางนะครับ จะไม่ค่อยงอกเร็วนะครับขนหางคุณตานะครับ อ่า ขอบคุณไปยังพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็ อ่าท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ ที่คอยรับชมและติดตามให้กำลังใจทีมงานช้างป่าของเราอ่าด้วยดีเสมอมานะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ลมแรงนะครับ วันนี้พอดีถ้าอาจจะมีเสียงลมเข้าไปรบกวนบ้างนะครับ เพราะว่าลมอาจจะแรงนะครับ อ่าก็พาคุณตาเข้าโรงนะครับ เข้าไปอยู่ในโรงช้างนะครับ แต่นิสัยดีนะครับ นิสัยดีจะไม่ค่อยรังแกรังแกเพื่อนนะครับ จะไม่ค่อยรังแกเพื่อน อ่า เวลาหลุดหรือว่าอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณตาจะไม่สนใจอ่าไปรบกวนไปทำร้ายหรือไปชนเพื่อนชนช้างเชือกอื่นนะครับ คุณตาก็จะไปตามภาษาของคุณตานะครับ คือแม้แต่ช้างเด็กๆนะครับแม้แต่ช้างเด็กตัวเล็กๆเท่าธันวาคุณตายังกลัวเลยนะครับ ยังกลัวเลย อ่า นี่ก็โดนธันวาผูกนู่นนะครับธันวาจะอยู่ตรงเสาต้นนั้นนะครับ คุณตาจะอยู่ตรงเสาต้นนี้นะครับ คนละเสา อ่า ทีนี้ธันวานะครับธันวาชอบแบบ แกล้งคุณตานะครับ อ่า แกล้งคุณตาคือธันวาชอบเอางามามาชนมาแทงคุณตานะครับ คุณตาก็แบบไม่ไม่ตอบโต้ไม่อะไรนะครับ ไม่ตอบโต้เลยขนาดผมว่าโอ้ทำไมไม่ตอบโต้บ้างใส่เด็กน้อยสัก นิดนึงให้เขากลัวนะครับกำลาวให้กลัวหน่อย แต่นี่ไม่เลยครับ มีแต่เด็กน้อยนะครับทำร้ายร่างกายคุณตา
ใช่คนใหญ่ทำร้ายร่างกายเด็กน้อยนะครับ
<laughs> คุณตาใจดีเกินนะครับ ใจดีเกินจนธันวาแบบไม่เกรงใจอะครับธันวาไม่เกรงใจนะครับ เห็นตัวเล็กๆอย่างนั้นเนี่ย คุณตากลัวธันวานะครับ ผมจะบอกให้ ขนาดพังกำแพงคุณตายังกลัวเลยนะครับ ผม อืม งงนะครับ ผมว่าโอ้ช้างเชือกนี้นะครับของคุณตาเนี่ยนิสัยดีนะครับ แบบไม่ถือสาลูกหลาน อ่าช้างเด็กช้างเล็กแบบทำลงทำร้ายเขา เขาไม่สนใจนะครับ เป็นช้างเชือกอื่นไม่ได้นะครับ แบบ ช้างเล็กมา หยอกมาทำให้ตัวเองเจ็บนิดนึงใส่คืนนะครับ เป็นช้างเชือกอื่นนะครับ ใส่คืนนะครับ อ่าอย่างแบบ พลายคำแก้วนะครับ คุณตาพ่อใหญ่คำแก้วของเรานะครับ ของซุ้มของผมนะครับ เชือกนั้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นมีช้างเด็กช้างอะไรไปหยอกไปทำให้เขาเจ็บนิดนึงนี่เขาเอาคืนเลยนะครับ เอาคืนแบบ จริงๆจังๆด้วยนะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าให้เขาอยู่ใกล้กับเชือกอื่นนะครับ มัดผูกไว้ใกล้ๆกับเชือกอื่นนะครับ อย่างคำเพงเหมือนกันนะครับคำเพงก็ผูกไว้กับคุณเคยผูกไว้กับ พ่อใหญ่คำแก้วนะครับ อ่าก็ว่าจะให้พ่อใหญ่คำแก้ว ผูกไว้ด้วยกันนะครับคำเพงก็ ไปโยก พ่อใหญ่คำแก้วแรงนะครับทำพ่อใหญ่คำแก้วนะครับ พ่อใหญ่คำแก้วก็ ใส่คืนเลยนะครับ ใส่คืน ทีนี้ลำบากถึงควานนะครับ พอใส่คืนเสร็จลำบากถึงควานเพราะว่า อ่า นู่นนะครับน้องธันวา เอาธันวาไปรับประทานไปดื่มน้ำครั้งหนึ่งนะครับธันวานะครับนี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับของซุ้มทีมงานช้างป่าของเรานะครับ ก่อนที่จะเอาเข้าร่มเอาไปผูกในโรงก็ต้องมีการให้น้องได้ทานน้ำได้อย่างเงี้ยครับสังเกตช้างสมัยใหม่นะครับ
เวฟลง
เขาก็จะ จับสายยางเข้าปากเลยนะครับอ่าธันวาวันนี้ท้องป่องครับธันวาของเราวันนี้ท้องป่องเลยนะครับ
ได้สับปะรดจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่มาช่วย
อ่า
เติมคะแนนนะครับผม
อ๋อพอดีได้เห็นเห็นข้อความบอกว่า ได้สับปะรดมาจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับที่ช่วยเติมคะแนนให้กับทีมงานช้างป่าของเรานะครับธันวาก็ได้รับประทานได้กินอิ่มเลยครับสังเกตดูที่ท้องนะครับ นี่นะครับป่องเลยนะครับท้องป่องเลยวันนี้ ทั้งผมว่าเอ๊ะธันวาไปทานอะไรมาทำไมถึง ท้องป่องเร็วจังอ๋อที่ไหนได้สับปะรดนะครับเพราะว่าน้องนานๆนานๆนะครับเนาะได้ทานสับปะรดทีก็ต้องขอขอบคุณไปยังพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับที่ช่วยเติมคะแนน อ่าและสนับสนุนคะแนนมาให้กับทีมงานช้างป่าของเรา อ่าได้สมทบทุนได้จัดซื้อ ต้นสับปะรดมาแจกให้น้องช้างได้รับประทานกันนะครับ ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับอ่าจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อ่าท่านคิดสิ่งหนึ่งประการใดนะครับขอให้ท่านนะครับสมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับผมอ่าร่ำร่ำรวยๆนะครับผม ขอให้ให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ช่วงนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บก็นะครับเนาะอย่างว่านะครับลำบากไปไหนก็ลำบากนะครับ ทุกท่านที่ก่อนจะออกจากวงจากบ้านก็ใส่มงใส่เมสนะครับ หมั่นล้างมือนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมด้วยความเป็นห่วงนะครับจากทีมงานช้างป่านะครับ อ่าธันวาหันหน้าไปแล้วธันวา
มาพี่นะ ดูนะ
โอ้หันหันดากให้เองนะครับหันดากให้นะครับไม่อยากเอากล้องโว้อายกล้องโว้นี่ โอ้อ้วนวันนี้ ท้องป่องมากเลยครับ อัดอัดสับปะรดเต็มที่แล้วก็ อัดหญ้าด้วยครับไอ้ใบข้าวที่ตัดมานะครับ อัดสับปะรดเต็มที่ให้กับธันวาเลยนะครับเนี่ย ท้องป่องเลยครับอ่าดูท้องนะครับดูท้องลงพุงเลยครับธันวาลงพุงนะครับมาดูช้างลงพุงนะครับ อ่าช้างลงพุงครับวันนี้ นี่แหละครับคือช้างลงพุงเลยครับเนี่ย
ไม่ใช่ควานนะครับช้างครับลง
ควานจอยหมดแล้วนะครับควาน <coughs> ควานจะผอมหมดแล้วนะครับควานอ่าแต่ช้างนะครับ วันนี้ลงพุงนะครับธันวา ปกติไม่ใช่อย่างนี้นะครับปกติแบบ จะแบบท้องแบบ ไม่ได้ลงพุงขนาดนี้นะครับ อ่า วันนี้เป็นไงบ้างครับให้กินเยอะไหม สับปะรดสับปะรดกินหมดไหมสับปะรด
ไม่เหลือเลยครับ เหลือแค่หัว
เหลือแค่หัวใช่ไหมครับอ่าสับปะรด รสนี้ดีไหมครับดีไหมกินดีไหม
ดีครับกินดีครับ
กินไม่เหลือครับ กินไม่เหลือคุ้มค่านะครับเนาะ อ่าคุ้มค่าครับน้องน้องน้องควานบอกว่าคุ้มค่านะครับสับปะรดรสนี้นะครับ คุ้มค่า เพราะว่ากินยังไม่มีเหลือเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บเศษขยะนะครับ เก็บเก็บแค่ อ่าครับ ไม่ต้องเก็บเศษขยะนะครับ เก็บแค่หัวนะครับ เห็นน้องควานบอกว่าโอ้ยกินดีนะครับ รับประทานดีกินดีมากเลยนะครับ ผม อ่านู่นนะครับ ธันวา ธันวาขาโหดนะครับธันวาขาโหดพระเอกตัวน้อยนะครับ ใจเกินร้อยนะครับ ไม่ต้องไปถ้าอยากอยากดู ใจเกินร้อยนะครับ ไม่ต้องไปดูเอ็มร้อยก็ได้นะครับ มาดูอ่า มาชมน้องธันวานะครับ ใจเกินร้อยเหมือนกันนะครับ ตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับ ใจเกินร้อยจริง ๆ นะครับ เนี่ย เล็กพริกขี้หนูนะครับ อ่าก็จะถูต้นมงต้นไม้อ่า สังเกตนะครับ จะไม่ค่อยมีขี้ใครนะครับ เพราะว่าอ่าน้องจะถูต้นไม้เช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันนะครับ ร่างกายก็จะสปราปราศจากอ่าขี้ใครนะครับ น้องจะถูต้นมงต้นไม้เองทุกวันนะครับพ่อควานก็น้องควานก็จะพามา ให้น้องได้ถูต้นมงต้นไม้กันนะครับ ผมอ่านั่นนะครับ คันนะครับ พอผิวหนังโดนน้ำก็จะคัน คันยุบยุบยุบนะครับเขาก็จะต้องถูต้นมงต้นไม้นะครับ อ่านั่นนะครับ เนี่ยต้นไม้นี่ก็ไม่ได้ใช้ไว้ผูกนะครับ ใช้ไว้ให้กับให้น้อง ได้อ่าถู ได้อาบน้ำได้ถูอย่างเดียวนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เวลาอาบน้ำก็ อ่า ถูต้นไม้นะครับ หรือว่าถูต้นไม้เสร็จก็ ไปอาบน้ำสระอีกครั้งนะครับ พาเดินออกกำลังกายก็มีการไปอาบน้ำทรงน้ำสระเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ น้ำนี่นะครับ เราก็ต้องพาไปอาบน้ำสระเดินออกกำลังกายอ่าเล่นโคลนนะครับ ทีนี้ชอบแล้วครับ อ่าไม่ยอมลุกนะครับ น้องธันวา เอาแล้วครับ เอาแล้วอิ่มอิ่มนะครับ อิ่มจนไม่อยากทำอะไรนะครับ อิ่มจนไม่อยากทำอะไรนะครับ เอาแล้วครับ นอนอย่างเดียว โอ้ยขี้เกียจครับเนาะอย่างว่านะครับเหมือนคนเราแหละครับ อย่างว่าเหมือนคนนะครับเนาะหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน ช้างก็เหมือนกันนะครับ พอกินอิ่มอิ่มมากๆก็จะไปไม่เป็นเลยนะครับ อิ่มมากๆเนี่ยสังเกตนะครับ ผมเคยสังเกตดูอ่าไม่ว่าเชือกไหนก็ช่างนะครับ หรือว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับเนาะ อย่างอ่าพ่อใหญ่คำแก้วของเราเนี่ย ปกติเขาจะไม่นิ่งนะครับ เขาจะลุกลิกลุกลิกครับเหมือนกับแบบหันซ้ายหันขวาลุกลี้ลุกลนตลอดนะครับ แต่ อ่าพอเขาได้กินอิ่มนะครับ กินอิ่มเขายืนเฉยไม่สนใจใครนะครับใครจะทำอะไรก็ช่างเขาไม่สน แต่ถ้าคนเรานะครับ พอทานอิ่มแล้วก็ อ่า หนังตาหย่อนนะครับ แบบทำอะไรก็มาท้องดูท้องนะครับเนี่ยเนี่ยอิ่มไม่อิ่มดูที่ท้องนะครับ สังเกตดูที่ท้องได้นะครับ อ่าต้องขอขอบคุณไปยังพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อ่าทุกทุกท่านด้วยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเลยนะครับ ที่ อ่าท่านช่วยเติมคะแนนมาให้กับน้องช้างอ่าทีมงานช้างป่าของเรานะครับ ได้ มีต้นสับปะรดมีอาหารให้น้องช้างได้รับประทานนะครับ อิ่มมากเลยครับเนี่ยวันนี้ท่านว่าอิ่มมากเลยครับ อิ่มตั้งแต่วันสับปะรดมานะครับ เพราะว่านานๆเขาจะได้กินทีนะครับ อย่างต้นสับปะรดครับเนาะทำไมว่า อิ่มเพราะว่าต้นสับปะรดคือนานๆน้องจะได้กินทีเป็นอาหารเสริม ไม่ใช่อาหารหลัก อาหารหลักของน้องคือ หญ้าเนเปียนะครับ คือหญ้าเนเปียอ่าทีนี้พอนาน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 ๆนะครับ ได้ทานอ่าสับปะรดทีก็ใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะใส่เยอะเลย อ่า นะครับ ผมใส่เยอะทีนี้ก็อิ่มนะครับ อ่า ท้องป่องเลยครับนู่น ท้องป่องเลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับอ่าสักเดียวสักพักพ่อควานก็จะเอา หญ้าเอาสับปะรดมาให้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า ต้องคอยรับชมนะครับ ว่าคลิปหน้าจะพาไปทางไหนต่อนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม